ช่อง 9 MCOT HD ยังยึดมั่นทวงความยุติธรรม กับซีรีส์เอเชีย เรตติ้งสูงสุดอันดับ 4 ของไทย เปาบุ้นจิ้น เต็มอิ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็น ตื่นตาอลังการกับซีรีส์อภิมหาสงครามแดนมังกร แดนสนธยาธงพญาอินทรีศึกชิงดินแดน ยิ่งใหญ่เทียบชั้น Game of Thrones เวอร์ชั่นจีน พบเรื่องราวโรแมนติกดราม่าตีแผ่วงการสูตินรีแพทย์กำเนิดชีวิตลิขิตหัวใจ จากคดีทุจริตอุปกรณ์การแพทย์ และปมรักระหว่างหมอ ส่งผลกระทบจนผู้ป่วยวิกฤตหวิดไม่รอด การันตีความซึ้งทุกตอน คอซีรีส์หลอนห้ามพลาด เรื่องสยองยอดนิยมจากอินเดีย คืนปล่อยผี ที่สุดแห่งตำนานภูตผีปีศาจขนหัวลุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์5 ทุ่มเป็นต้นไป สนุกเน้นๆ กับซีรีส์สุดพรีเมียมจากอังกฤษ The Musketeers สามทหารเสือ องครักษ์พระเจ้าหลุยที่ 8 แห่งฝรั่งเศส One for All All for One สาบานด้วยชีวิตเพื่อพิทักษ์ราชบัลลังก์ เมื่อสิ่งลี้ลับตามหลอกหลอนคู่สามีภรรยาในบ้านใหม่กลางหุบเขา จนเป็นที่มาของการสืบหาต้นตอความหลอนก่อนความตายจะมาเยือน The Living and the Dead ท้าเป็นท้าตาย การสืบหาความจริงในอดีต เพื่อแกะรอยเพื่อนรักที่สาบสูญทำให้เธอต้องพบกับเรื่องราวสุดสะพรึง The Kettering Incident คดีลับเมืองสองโลก คอการ์ตูนคลาสสิกเตรียมพบกับโดราเอมอนโฉมใหม่ พร้อมของวิเศษชิ้นใหม่ กับหลากหลายเรื่องราวแห่งมิตรภาพและความทรงจำที่นี่ที่เดียว ศรัทธาและความเชื่อก่อเกิดการเดินทางสู่สถานที่แห่งความเคารพและบูชากับศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน ศึกสำคัญนัดฟาดแข้งระดับชาติโตโยต้าไทยลีก เกาะติดทุกแมตช์สำคัญ ส่งตรงจากทุกสนามทั่วไทย ข่าวเข้มข้นตลอดทั้งวันกับมืออาชีพสำนักข่าวไทย พร้อมวิเคราะห์เจาะลึกโดยกูรูจอมเก๋าตั้งแต่เช้ายันค่ำข้อมูลครบจบรอบด้าน ทั้งทั่วไทยและรอบโลก พร้อมสารคดีคุณภาพอีกคับคั่ง สนุกเข้มข้นด้วยสาระ ทั้งหมดนี้ที่นี่ ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ตลอดทั้งปี 2564